หนังสือ สิบสอง เล่มที่ทนายความควรอ่านก่อนขึ้นว่าความในชั้นศาล การว่าความซักถามถามค้านหรือถามติงเนี่ยแต่เดิมมีความเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องของพรสวรรค์เป็นความสามารถที่ติดตัวมันแต่กำเนิดแต่ปัจจุบันเนี่ยนักกฎหมายหลายท่านเนี่ยเขาก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าการว่าความเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของพรสวรรค์ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่สามารถฝึกฝนได้แต่การที่จะว่าความในชั้นศาลได้ดีเนี่ยมันเกิดจากการฝึกฝนการตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนรู้เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆซึ่งการฝึกฝนเนี่ยนอกจากการไปขึ้นว่าความไปดูรุ่นพี่ว่าความไปตามอาจารย์ว่าความแล้วเนี่ยหนึ่งในการฝึกฝนที่สำคัญคือการอ่านจากหนังสือของผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้เรียบเรียงตำราต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการว่าความถามค้านถามติงหรือซักถามพยานไว้ซึ่งในวันนี้ผมได้รวบรวมตำรา สิบสอง เล่มที่ถือว่าเป็นตำราที่ทรงคุณค่าสำหรับทนายความไทยควรจะต้องอ่านก่อนที่เราจะขึ้นไปว่าความมีอะไรบ้างไปรับชมได้เลยครับ สำหรับข้อแรกเลยนะครับหนังสือวิชาข้อเท็จจริงของหลวงสัตยุทธชำนาญหรืออาจารย์เปลี่ยนลีลาสอนนะครับหนังสือเล่มนี้เขียนมาเกือบแปดสิบปีแล้วนะครับแต่เดิมก่อนที่ท่านจะมาเป็นทนายความเนี่ยท่านเป็นทหารมาก่อนเมื่อท่านลาออกจากอาชีพทหารและมาเป็นทนายความเนี่ยเรียนจบมาเนี่ยท่านรู้แต่ข้อกฎหมายแต่ข้อเท็จจริงคือการวินิจฉัยว่าเรื่องอะไรจริงเรื่องอะไรเท็จเนี่ยท่านไม่รู้ทำให้เกิดปัญหาอย่างมากท่านก็เลยเก็บรวบรวมประสบการณ์วิเคราะห์แล้วก็มาแต่งเป็นตำราเล่มนี้ซึ่งจะเป็นการพูดถึงเรื่องหลักๆก็คือว่าการที่เราจะรู้ได้ไงว่าเรื่องที่นำมาสู่ศาลเนี่ยอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นความเท็จหลักในการถามค้านเป็นยังไงซึ่งเป็นตำราที่สุดยอดมากผมอ่านครั้งแรกตอนผมอายุประมาณสักสิบแปด สิบเก้าเพราะว่าเป็นหนังสือที่มีอยู่ในบ้านของคุณพ่ออยู่แล้วผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยครับผมเพิ่งมาอ่านหนังสือเล่มนี้รู้เรื่องเมื่อผมทำงานไปแล้วสักประมาณปีหนึ่งสมัยนั้นท่านนายกเดชอุดมไกรฤทธิ์เนี่ยท่านก็มีการแจกหนังสือเล่มนี้ให้กับทนายความใหม่ทุกคนแต่ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยยกเลิกการแจกไปแล้วแล้วก็หาซื้อค่อนข้างยากหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวผมอาจจะมีแจกในเพจด้วยนะครับยังไงรอติดตามรับชมกันต่อมาเล่มที่สองนะครับก็คือถามพยานให้ชนะคดีนะครับเป็นของสภาทนายความรวบรวมเรียบเรียงจากอาจารย์หลายท่านรู้สึกก็จะมีอาจารย์เพิ่มบุญเปลี่ยนผู้เป็นคนหลักในการเขียนตำราเล่มนี้ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยรู้สึกราคาเล่มละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นหนังสือที่ให้แนวความคิดกระบวนการในการถามพยานเป็นอย่างดีเขียนไว้เลยว่าการถามพยานเนี่ยไม่ใช่ศิลปะที่ไม่สามารถฝึกฝนได้แต่เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่เราสามารถศึกษาค้นคว้าได้มีอมตะวาจาในหนังสือเล่มนี้เช่นการจะคิดคำถามมันต้องเริ่มจากการคิดคำตอบที่จะอยากได้ก่อนนะครับเป็นตำราที่ดีมากๆแต่น่าเสียดายปัจจุบันสภาทนายความไม่ได้ผลิตมาจำหน่ายแล้วน้องทนายรุ่นน้องหลายคนอยากจะไปซื้อปรากฏว่าก็ไม่ได้ขายแล้วนะครับขายแต่หนังสือของนายกสภาทนายความผมเองก็ยังไม่กล้าถ่ายเอกสารแจกเพราะว่ากลัวจะติดเรื่องลิขสิทธิ์ก็หวังว่านายกสภาทนายความคนใหม่ที่เสนอตัวเข้ามาเนี่ยผมเสนอเลยว่าท่านพิมพ์เล่มนี้แจกเถอะมันเป็นหนังสือระดับที่ทนายความทุกคนควรจะต้องได้อ่านต่อมานะครับเล่มที่สามหนังสือว่าด้วยการสืบพยานของอาจารย์ไพศาลพืชมงคลทนายความของสำนักงาน ธรรมนิติก็เป็นสำนักงานชื่อดังของประเทศไทยท่านเขียนเกี่ยวกับเรื่องการซักถามถามค้านถามติงแล้วก็ยกตัวอย่างไว้อย่างเข้าใจง่ายมีการให้ความรู้ต่างๆเช่นการซักถามพยานเนี่ยต้องซักถามแบบปิดคำถามค้านคือซักถามไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามคิดถามถามค้านได้เลยเพราะว่าเราซักถามไปจนหมดแล้วเป็นหนังสือที่ไม่อ่านไม่ได้นะครับก่อนจะขึ้นว่าความแล้วก็เล่มนี้หาซื้อไม่ยากนะครับไม่แพงตอนนั้นผมซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อมาเล่มที่สี่นะครับเป็นหนังสือว่าด้วยข้อสังเกตในการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานและเขียนคำพิพากษาของอาจารย์จิตติติงสพัฒน์ก็เป็นปรมาจารย์กฎหมายของประเทศไทยนะครับผมก็เชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ในสายกฎหมายเนี่ยน่าจะรู้จักอยู่แล้วหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เขียนถึงเรื่องการซักถามพยานถามค้านถามติงแต่อย่างใดแต่เขียนในเรื่องการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเขียนในเรื่องการวินิจฉัยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จมีหลักในการพิจารณายังไงความจริงจะต้องมีลักษณะยังไงความเท็จต้องมีลักษณะยังไงซึ่งทนายความเนี่ยถ้าได้อ่านตรงนี้แล้วทำความเข้าใจเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการคิดคำถามค้านในการทำงานหาซื้อไม่ยากแล้วก็ราคาไม่แพงหนาประมาณแค่แปดสิบกว่าหน้าแต่ทรงคุณค่ามากๆเล่มนี้ผมซื้อมาเจ็ดสิบบาทเองต่อมาเป็นเล่มที่ห้านะครับเป็นหนังสือว่าด้วยการซักความพิสดารฉบับศิลปะในการซักถามของอาจารย์รัชตะเจริญฉ่ำนะครับอดีตพนักงานอัยการหนังสือเล่มนี้จะเน้นหนักไปถึงเรื่องการซักถามพยานมากกว่าการถามค้านหรือถามติงไม่มีอย่างอื่นเลยครับมีการซักถามอย่างเดียวแต่เขียนได้ละเอียดมากเพราะผมเชื่อว่าผู้เขียนเนี่ยเป็นพนักงานอัยการซึ่งพนักงานอัยการเนี่ยหน้าที่ของเขาหน้าที่หลักเลยเนี่ยคือการซักถามพยานให้เป็นไปตามสำนวนสอบสวนท่านเขียนไว้ได้ดีมากแล้วก็ทนายความควรจะอ่านเอาไปปรับใช้ในการทำงานได้เป็นอย่างดีครับต่อมานะครับเป็นหนังสือเรื่องหมอความจากคำบรรยายของนายสุยปิกสุวรรณนะครับหนังสือเล่มนี้นี่โบราณมากเลยนะครับพิมพ์ครั้งแรกน่าจะปีสองห้าสองสี่ซึ่งเล่มนี้ดีมากในเรื่องการซักถามถามค้านถามติงถึงแม้ภาษาที่ใช้หนังสือจะโบราณนะครับแต่เป็นอมตะจริงๆเอาไปปรับใช้ในการทำงานได้เป็นอย่างดีไม่มีขายที่ไหนแล้วนะครับเล่มนี้ผมได้มาจากห้องสมุดที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ทุกวันนี้น่าจะมีเว็บไซต์ห้องสมุดของธรรมศาสตร์ที่สามารถเข้าไปดาวน์โหลดหนังสือเล่มนี้ได้ฟรีถ้าผมจำไม่ผิดหรือไม่ก็ไปหาห้องสมุดธรรมศาสตร์ก็จะมีให้ถ่ายเอกสารอยู่นะครับต่อมาเล่มที่เจ็ดนะครับเป็นอนุสรณ์ของมหาเสวตรีพระยาปรีดานฤเบศรหรือฟักพันฟักเป็นหนังสือที่พิมพ์แจกในงานศพนะครับท่านเสียชีวิตก่อนผมเกิดเกือบสามสิบปีแต่หนังสือที่ท่านแต่งไว้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการซักถามพยานถามค้านถามติงเป็นประโยชน์เป็นหนึ่งในหนังสือที่โอนบัตรโกเก่าแต่สุดยอดหาซื้อไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับเล่มนี้ต้องไปหาถ่ายที่ห้องสมุดธรรมศาสตร์หรือในเว็บไซต์น่าจะมีเผยแพร่อยู่นะครับต่อมายังอยู่ที่หนังสือเก่าหนังสือเก่าเล่มนี้คือกฎหมายลักษณะพยานและจิตวิทยาของศาสตราจารย์เอลดูปาและนายวิจิตรรุจิตานนท์เล่มนี้ความจริงแล้วเป็นเรื่องคำอธิบายกฎหมายเรื่องพยานแต่เพิ่มเรื่องจิตวิทยามามีการแยกแยะพยานแต่ละเพศว่าเป็นยังไงวิธีการซักถามพยานแต่ละประเภทวิธีการเอาความจริงพยานแต่ละเพศซึ่งมันเอาไปปรับใช้ในการถามค้านได้เป็นอย่างดีก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ได้อ่านได้ทำความเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์เพียงมากเพียงแต่ว่าก็หาซื้อไม่ได้เหมือนกันไปหาถ่ายเอกสารเอานะครับต่อมาเล่มที่เก้านะครับวิชาว่าความและมารยาททนายความศาสตราจารย์มนุษย์บุญนาคนะครับเล่มนี้เริ่มตั้งแต่การเตรียมคดีการซักถามพยานการเขียนคำร้องคำขอคำแถลงต่างๆแนวทางปฏิบัติในการเป็นทนายนะครับก็ เป็นเล่มพื้นฐานที่ทุกคนควรจะต้องอ่านอยู่แล้วนะครับผมเองเนี่ยก็อ่านแล้วก็อ่านหลายรอบเลยดูครับมีการคั่นนะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนังสือท่านเล่มนี้ทนายควรจะอ่านทุกคนเป็นเรื่องพื้นฐานในการเป็นทนายความตั้งแต่เริ่มจนเสร็จเลยนะครับต่อมาเล่มนี้เป็นสุดยอดตำราในเรื่องของการว่าความคดีอาญาของประเทศไทยเลยนะครับหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือสู้ความอาญา สองพันยี่สิบ ของอาจารย์สุชาติรุ่งทรัพย์ธรรมอดีตผู้พิพากษาแล้วก็ปัจจุบันท่านเป็นติวเตอร์ความจริงแล้วหนังสือเล่มนี้แต่เดิมเนี่ยมันชื่อสู้ความอาญา สองพันสอง ผมอ่านเล่มนี้มานานแล้วครับอ่านมาตั้งแต่เริ่มเป็นทนายใหม่ๆเอาของคุณพ่อมาอ่านนี่พอท่านจัดพิมพ์ครั้งใหม่ผมก็รีบอุดหนุนทันทีโอ้เล่มนี้นี่คือสุดยอดของการว่าความคดีอาญาเลยครับมีการสอนแนวทางรายละเอียดเช่นการซักค้านในเรื่องแสงไฟในที่เกิดเหตุความทรงจำของพยานความไม่น่าเชื่อถือของพยานลงรายละเอียดเชิงลึก detail ที่หาในหนังสือเล่มอื่นไม่ได้ไอ้หนังสือเล่มอื่นของผมเนี่ยที่พูดมาเนี่ยเขาอาจจะพูดถึงหลักการทฤษฎีแนวความคิดแต่ว่าเล่มนี้ครับเขาเขียนถึงแนวทางปฏิบัติลงลึกลงรายละเอียดมีคำพิพากษาศาลฎีกามีตัวอย่างยังไม่ได้อ่านเล่มนี้อย่าไปว่าความคดีอาญาเลยครับชีวิตลูกความอยู่ในกำมือของเราเนี่ยนะครับท่านอ่านเล่มนี้ก่อนเถอะเล่มนี้ สี่ร้อยยี่สิบ อย่าไปงกกับตำราเท่านี้ต่อมาหนังสือเล่มนี้ผมอ่านตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษานะครับการว่าความนะครับของอาจารย์สุรชัยสุวรรณปรีชาเป็นอดีตอาจารย์คณะนิติศาสตร์ของมหาลัยรามคำแหงที่มหาลัยรามคำแหงจัดทำขึ้นผมก็ตั้งแต่สมัยเรียนทุกวันนี้ยังอยู่ก็เป็นตำราที่ทรงคุณค่ามากๆแล้วก็ถูกมากๆห้าสิบห้าบาทเขียนไว้คล้ายๆกับของท่านอาจารย์มารุตบุญนาคเริ่มกระบวนการ process ตั้งแต่การเตรียมคดีการเขียนคำร้องคำขอคำแถลงต่างๆเป็นหนึ่งในหนังสือที่ควรหามาอ่านอย่างยิ่งนะครับเป็นตำราที่ทรงคุณค่ามากๆต่อมาสุดท้ายแล้วหนังสือที่ผมชอบมากๆเลยครับเล่มนี้นอกจากได้ความรู้ได้ความบันเทิงอีกด้วยคือหนังสือว่าความภาคพิสดารของอาจารย์วิสูตรทิพย์วิวัฒน์พจนานะครับสามเล่มนี้ความจริงแล้วมันไม่เชิงเป็นวิชาการนะแต่เขาเขียนเป็นบทความสั้นๆได้ทั้งความรู้ความสนุกบันเทิงเกี่ยวกับประสบการณ์การว่าความจริงผมอ่านตั้งแต่ผมเรียนจบใหม่ๆเนี่ยโอ้โหสนุกมากครับอ่านซ้ำแต่ก่อนเล่มนี้จะออกด้วยวิชามารมันมีวิชามารเยอะหน่อยนะครับเป็นยังไงไปอ่านดูผมไม่ spoil แต่เล่มนี้น่าเสียดายมากเลยคือหาซื้อไม่ได้แล้วครับแล้วก็มีเพื่อนๆในเพจอ่ะพยายามมาขอถ่ายกับผมแต่ผมอ่ะก็เราก็รู้อยู่นะว่ากฎหมายลิขสิทธิ์มันจะไปถ่ายแจกให้คนอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นการไปกระทบสิทธิ์ท่านอาจารย์วิสูตรที่เป็นผู้เขียนถ้าใครรู้จักก็บอกท่านหน่อยแล้วกันว่าจัดพิมพ์จำหน่ายได้แล้วนะครับหรือผมขออนุญาตพิมพ์ไปแจกไปขายเลยไหมเพราะว่าคนติดต่อสอบถามอยากได้กันเยอะมากเลยแต่ผมไม่กล้าพิมพ์แจกนะครับสำหรับไอ้หนังสือสิบสองตำราว่าความชั้นครูไม่อ่านเนี่ยอย่าเพิ่งไปขึ้นว่าความเลยครับท่านอ่านก่อนเถอะการว่าความเนี่ยเป็นการที่ลูกความเอาชีวิตและก็ทรัพย์สินมาฝากอยู่ในความดูแลของท่านฝากอยู่ในความรู้ความสามารถ skill ในการทำงานของท่านท่านต้อง improve ท่านต้องพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้ก่อนที่ท่านจะขึ้นไปว่าความผมเชื่อว่าถ้าท่านได้อ่านหนังสือทั้งสิบสองเล่มนี้ท่านจะได้รับประโยชน์อย่างมากในการทำงานเหมือนกับที่ผมเคยได้รับมาแล้วแล้วไม่ใช่อ่านรอบเดียวปีนึงเนี่ยอย่างน้อยสักครั้งหรือสองครั้งท่านหยิบมาอ่านเรื่อยๆยิ่งพอท่านไปทำงานแล้วท่านกลับมาอ่านหนังสือพวกนี้ ท่านจะเอาไปปรับใช้เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนี้ผมยังต้องอ่านอยู่เลยครับก่อนขึ้นว่าความคดีสำคัญสำคัญหนังสือทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้รับการโฆษณามาจากใครนะแล้วก็ไม่ได้ขายด้วยครับวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยไม่คิดจะหาผลประโยชน์กับเพื่อนทนายความด้วยกันมีหลายคนก็ว่าเฮ้ยเอ่อให้ทำไมผมไม่ขายคอร์สไม่ขายคอร์สสอนน้องทนายไม่ทำหนังสือขายผมไม่ได้มีวัตถุประสงค์จะไปหาผลประโยชน์จากวิชาชีพทนายความวัตถุประสงค์ผมคือการ improve หรือพัฒนาวิชาชีพทนายความโดยรวมให้กับเพื่อนๆทนายความนะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรคงไม่มีหนังสืออาจจะทำแต่อาจจะแจกนะครับแล้วก็ไอ้คอร์สฝึกอบรมอะไรถ้ามีเวลาก็คงจะทำแต่ว่าก็จะอบรมฟรียังไงหากถูกใจคลิปเนี่ยก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อติดตามสาระน่าสนใจเช่นนี้ต่อไปนะครับแล้วถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยคอมเมนต์สอบถามไว้ในช่อง YouTube ได้เลยนะผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะตอบให้ในทุกคำถามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ